สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้บ่าวมืดนะครับบ่าวมืด อากาศสวยมากเลยด้านหน้า เดี๋ยวบ่าวมืดมาเก็บบรรยากาศด้านบนนะครับผม มันเก็บด้านบน นี่มามาดูเบื้องหลังกันนู่นนะครับ โดรนนะครับ เก็บมุมสูงนะครับ เป็นโดรน ดี จี ไอ นะครับ ตัวนี้ ภาพคมชัด โฟร์ เค นะครับ รอดูบรรยากาศได้ ช่องป้าแตนป่ะ นี่นะครับ ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับผม แอดมินบ่าวมืดนะครับ เป็นผู้ถ่าย ส่วนฝั่งนู้นนะครับจิโกจะเป็นเก็บภาพนิ่งนะครับ เก็บภาพนิ่งนะครับจิโกโอ้จิโกนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ดูเบื้องหลังมาดูเบื้องหลังพา เอฟ ซี มาดูเบื้องหลังหน่อยถ่ายเลยจิโกทำงานเลย นี่ครับ เอาไว้เก็บเป็นอัลบั้มไว้เป็นความทรงจำนะครับผม
ครับ ถ่ายภาพเก็บไว้ให้ป้านะฮะ
ครับ เดี๋ยวป้าแตนจะเก็บไว้
เวลาปีใหม่ถ้ามีรูปสวยๆจะได้ป้ายาวทำเป็นปฏิทินแหละ
โอ้
ปีใหม่ปีใหม่
อ่าจิโกแจ้งข่าวดีนะครับ
ถ้าไม่มีปฏิทินนะก็คือผมถ่ายไม่สวยนะ
มีมีแน่นอน ผมเชื่อมือจิโกนะครับ เพราะว่าจิโกเป็นมือถ่ายรูปมืออาชีพนะครับ
นี่
สังเกตได้ที่ช่องจิโกเนาะ
ครับผม
จะลงชุมชนตลอดเลย
ฝากด้วยนะฮะ
โอ้โห มีแต่ภาพแจ่มๆครับผมอาจิโกทำงานเลยครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมดูเบื้องหลังแล้วกัน ดูเกลื่อนดูเกลื่อน <laughs> เนี่ยจิโกเก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี แล้วก็เอาไว้ทำปฏิทินนะครับเนี่ยบรรยากาศสดๆนะครับเรียวๆนี่ครับส่วนมืดนะครับ ก็อยู่ด้านนู้นนะฮะ บินโดรนอยู่นะครับนะโดรนยังขึ้นอยู่นะครับ รอดูบรรยากาศสวยๆนะครับ ทางลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ แล้วก็ฝากจิโกเจแปนด้วยนะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe โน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 ว่าได้ยินโนโน
ไปแล้วไปแล้ว
เราจะเอาวอให้ วอพี่นาทีเนี่ยบรรยากาศสดๆนะครับผมเรียวๆช่วงนี้ก็มีการลำเรื่อยๆนะครับผม
ของประเทศไทย
นี่ก็มีการลำเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเมื่อกี้ด้านหน้าสวยมากพา เอฟ ซี ไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ
วันนี้เลย
คุณเปลี่ยนไปนะ
อย่าให้
พา เอฟ ซี มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสวยมากนะครับเนี่ย มืดเกิดวันไหนมืด วันพฤหัสนะครับอันนี้จะเป็นวันพุธกลางคืนนะครับผม สีสวยมากเลยจะเป็นสีมุกสีขาวมุกนะฮะ นี่นะครับสวยมากนะครับ เอฟ ซี โอ้แชร์ไปแชร์ไปเป็นผมผมจะแชร์ให้ปุ่มแชร์พังเลยนะครับผม งามมากเลย
เป็นไงอ่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยมาก
สวยฮะ
สวยมาก
เออสวยมากเลยใช่ไหม
ขนลุกเลย
ฮะ
ตั้งแต่มาขนลุกยังไม่หายเลยเนี่ย
หายเลยเหรอ
เออ
เหมือนเหมือนอยู่ในภพอีกภพหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับมันงานใหญ่มากเลยเนี่ย มันงานประจำจังหวัดชัดๆเลยเนี่ยใช่ จริงๆ
เห็นเห็นในคลิปก็สวยเนาะ
ใช่ครับยิ่งมาเห็นพื้นที่จริงนะมาเห็นสถานที่จริงโอ้โหว้าวเลย
ว้าวเลยใช่ไหม
ว้าวนะครับผม
ใจมากนะปีนี้ อ่าไฟต้นปาล์มมีหกต้นเนี่ย
อืม นี่นะครับ ฝ่ายเทคนิคนะครับผม ทำงานเลยครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศถ่ายเบื้องหลังให้ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เป็นไฟ backlight นะเขาเป็นไฟ backlight ปะ ไฟ backlight นะครับผม เอาไว้ส่องขึ้นด้านบนนะครับ ดูดูมันจะเป็นลำลำแสง ขึ้นสูงมากนะครับเนี่ย จะได้รู้ว่าตรงนี้มีงานนะครับจะได้รู้ว่าตรงนี้มีงานเราสังเกตเวลาเราไปดูหมอลำนะครับจะเห็นบรรยากาศไฟ backlight นะครับขึ้น ขึ้นสู่ฟ้าไอท้องฟ้านะครับ เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ครับ น่าทึ่งมากมันน่าทึ่งมากมัน Amazing มาก เอฟ ซี สดเรียวๆนะครับผม แจ๋ว เดี๋ยวเราวอไปให้หัวหน้านาทีเพื่อนก่อนนะตามหาเพื่อนอยู่ยังไม่เห็น เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วเดี๋ยวเดินไปให้นะครับ เฮ้ เฮ้ เฮ้
พวกเขาทะเลาะกันหนักมาก
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ที่นาลุงพลป้าแตนนะครับนาลุงพลป้าแตน
ฉันเคยเจอเธอ เธอเป็นคนสู้คน ผู้หญิงอย่างนี้ ตีกับผู้ชายเธออาจตายได้นะ
โอ้โหไปเซลฟี่สวยเลยนะครับใน เอฟ ซี ถ้าใครมานะครับ
ผมเมียทะเลาะกันแบบนี้
อยู่ตรงส่วนหางนะครับขององค์ปู่นะครับ
ไม่ใช่เรื่องของผม
สวยมากเลย
คุณเคยช่วยฉันนะ ช่วยเธอสิ
เดี๋ยว
ไม่อย่างนั้นฉันจะตี
พี่ ของพี่ปะเนี่ย
อืม
ร้านกาแฟ
ถือว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อาบน้ำมาแล้วเหรอ อาบไหน เดี๋ยวบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่นาลุงพลป้าแตนนะครับผม บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับเรียวๆ real time real time real time ครับอัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด นาลุงพลป้าแตนมากดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาให้ดูบรรยากาศสวยๆ
ไม่คุ้มแล้วนะ ปล่อยเธอไปนะ แกเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วย
ได้โปรดช่วยฉันด้วย
ฉันบอกให้ปล่อยเธอไปโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
ปล่อยฉันนะแฟรงค์
แกไม่อยากเจ็บแล้วนะ
แก้ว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 